พาไปก็ได้นะพี่ตื้อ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 พาไปก็ได้นะ
โอ้น้องครีมอาบน้ำเร็วมากเลยน้องครีม วันนี้มี FC มาหาถึงที่เลยนะน้องครีมเนี่ย
สวัสดีค่ะสวยหน่อย
สวัสดีครับนาย
สวยเข้มสวัสดีค่ะไป
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
สวัสดีค่ะ
เอ๊ะ อ่าฮะ
ครับ ตอนหยิบทีละลูกให้ก็ได้ครับ
กินมันแล้วบอกคนนี้เลยก็หมด
ครับ ช้าๆลูกช้า
น้องครีมกินเก่งนะนี่
โอ้ยน้องคิมขอโทษ
โหผ้าเช็ดตัวน้องครีม ผ้าเช็ดตัว
อาบน้ำก็เช็ดตัวนะ
โอ้ยทำคนสวยนะ
อาบน้ำแล้วสบายตัว
แก่แล้วนะ
น้องครีมเขาทำตาหวานได้ด้วยนะ เพิ่งเห็นช้างเชือกนี้แหละทำตาหวาน ฮะทำตาหวานเป็นไหมน้องครีม
ตาหวานนอนน้องครีม
ไหนทำไมที่ไม่เห็นเลยเมื่อกี้
ทำไมที่คนสวย
เดี๋ยวโอ้ยครีมอ่ะ ตาหวานนอน
ทำไมกันทำไมกัน
ตาหวานนี่ดิคุณครีมก่อน
เอ๊ะเอ๊ะ
ดึงขาด้วยนะขาโค้ยด้วยนะ เสื้อ ใช่ค่ะ จับได้นะคะ ปล่อยได้นะ ว่าเขาเราออกมาแต่เด็กอยู่กับแขกตั้งแต่เล็กเลย พอดีตกงาน ก็เลยต้องกลับมาอยู่บ้านค่ะนี่จับได้
แต่ก่อนเขาอยู่สวนประเพณีไทย
ขอ
เอ๊ะถ้าขอเขาเหรอนะ
อีกด้วยขอ
ขอยังไงขอ
อีก
เอ๊ะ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 
ไปเลยครีมเธอเนาะ
กินเก่งนะนี่
ค่ะ
กลับมางานลูก
สวยๆเลยสวัสดีค่ะสวยๆสวัสดีค่ะย่อขาด้วยสวยๆ
เอ๊ะ
ได้ค่ะ
ครับกดได้หอมแก้มได้
ยาวกว่านี้นะโตขึ้นผมร่วงนี่ก็ผมบอก
มีเชือกนี้แหละทำตาหวานได้นี่ เชือกอื่นทำไม่ได้นะ ไม่เคยเห็นเชือกอื่นทำ
ทับให้เขาหมดเขาก็เอาหมดนะ
<laughs> โลภมากอะคิม
เนาะแล้วก็ ตาสวยๆลูกค้าใหม่ๆ
ขาหน่อยเร็ว
ค่ะคนสวย
สวย
โอ้ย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 
ยิ้มใจเย็น
ใจเย็นค่ะใจเย็น
เอา
ถ่าย
ครับถ่ายรูปได้ครับกอดได้นะครับกอดนี้เลยนะครับ
ได้ค่ะ
กอด นี่มายืนทางนี้เลยครับ
ถ่ายสามคนเลยนะคะได้ถ่ายรูป
สะอาดแล้วน้องครีมสะอาดแล้วกอดได
นะ กอด กอดน้อย้คุณกอดกอด action น้อยกอดไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับเราเอามือลงครับเขากอดไม่เป็นไรครับ
อาเจียงหางกลอย
action น้อยขึ้น
เบอร์ดี้
ไอเบอร์ดี้ก็ให้ตัวใหญ่เชือกใหญ่ก็ได้ครับอาปากเลยเบอร์ดี้
คนนี้ยิ้มด้วยยิ้มด้วย
เบอร์ดี้หิวอ่ะ
ดู
เอ้ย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 
สวย
เอ้ยครีมเอ้ยครีมครีมใจเย็นครีม
นี่ครับให้ตัวใหญ่เลยก็ได้ครับอาปากเลยป้อนในปากก็ได้
ดู ดูน้องครีมดู
ตัวนี้ชอบนะครับ
เอ๊มาเนี่ย
ดู
ทีม
ทีมสวยหน่อย มาทางนี้เลยครับนี่เดี๋ยวน้องทีมเขากอดเอวก็ได้นะครับ
เอาเราก็กอดกัน
หมอไอ้น้องจ้างกอดมาทางนี้
ไม่กอด
<laughs>
ยังไม่มีกอดก็ได้
อ่ะน้องครีมกอดหน่อยกอดหน่อย
กอดเอวกอดเอวกอดมา
อุ้ยอุ้ยป้อนอย่างนั้นเลย
action หน่อยน้องทีม action หน่อยสวย
เข้ากับแม่นะอ๋อให้เขาเข้ากับแม่
ยกสูงหน่อย
ไม่กอด
ครับ action ครับ action หน่อย
มาน้อง
action หน่อยแล้ว
<laughs>
action หน่อยแล้ว
แม่ไปยืนไหนก่อน
มาคนละข้างเลยก็ได้
บอดี้ทำไม
น้องครีมทำได้ทุกอย่างนะน้องครีมนะ
บอดี้ action จะก็ดีนะ
action นอน ยิ้มด้วย เอามา
เย้ดูท่าเขาก็หมั่นไส
ขากลวยด้วยนะ
้ ดูดู
น้ำบอยกอดใครคนใดคนหนึ่งก็ได้
กอดให้เครื่องที่กอดก็ได้นะ
กอดกอดกอดไหม
กอดน้อย
ป้าป้าเช็ดเลยป้า
กอดเอวกอดเอวก็ได้
น่าตวง
เสื้อแล้ว เอ้ย
ไม่ต้องกลัวค่ะไม่ต้องกลัว
กอดเอวก็ได้
น้องครีมอาบน้ำสะอาดแล้ววิวิ อุ้ยดูขาเขาดูขาเขา
หอมแก้มก็เป็นนะครับ
เอาหอมแก้มหน่อยดิหอมแก้มหน่อย
ได้มาเช็ดปากอย่าเพิ่งขอลูกอย่าเพิ่งขอใจเย็นๆ
เอาหอมแก้มก่อนหอมแก้มหน่อย
ครับ
จุบได้ค่ะจุบได้จุบได้
จุ๊บได้นะครับเอาไหมครับเอากินจุ๊บจุ๊บดูหน่อย
ให้ขึ้นงวงบอดี้ก็ได้ค่ะ ขึ้นไม่ตัวนี้เล็กต้องขึ้นเงินชุดใหญ่
ขึ้นงวงตัวใหญ่
ค่ะไม่เป็นไรตัวนี้ไม่เป็นไรค่ะ
ไปแล้ว
เพราะว่าเราเลี้ยงเอง
ไปแล้วเหรอ
นี่ครับขึ้นตัวใหญ่
ไหนบอดี้ขึ้นได้ด้วยเหรอบอดี้
อ๋อโอเค
เอ้ยเอาบอดี้ขึ้นบอดี้หน่อย
ตัวเอง โอ้ยคุณใส่ค่ะ
มาเลย
มาทำความสะอาดก่อนที่จะขึ้นงวงนะคะเอามาถ่ายตรงนี้หน่อยไหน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 
มันเอานั่งเลย
ขึ้นแม่เบอร์ดี้ อุ้ยเอ้ยอุ้ยน่ารักจน
แบบวุ่นวาย โอ้ยหวานเนาะ ได้ค่ะ
แม่เบอร์ดี้ไหวค่ะ ตัวใหญ่
ไอ้ที่มันป่าเว้ย
ได้ค่ะนั่งได้แม่นั่งได้ เพราะว่าเห็นช้างโชว์ช้างอะไรแต่ก่อนเขาอยู่กับนักท่องเที่ยวตลอดทีนี้เขาตกงาน
ไปออก แม่ขึ้นไหม
ได้
ไม่เป็นไรนะครับ
ก่อนรอบเบอร์เหรอ
ไปดีแม่ลงไปดูดิ
อ่ะลองดูลองดูกลัวนี่แหละพอได้ขึ้นแล้วก็ติดใจ
ค่ะ
ครับมาเลยครับ มาเลยครับ จับแล้วก็นั่งเลยครับ
นี่คนกลัวนะคะ
ลงไปนั่งเลย
ครับ
แต่พอขึ้นแล้วก็จะติดใจนะคะ
นั่งเลยครับนั่ง
สนุกดี
เอามือจับ
ว้าว จับช้างด้วยค่ะ จับช้างด้วยค่ะ แยดพยุงระร้อนให้น้องหนึ่งโรย
ลืมบอกให้คุณแม่จับงวงอย่างนี้ก็อย่างเงี้ย
ไปไหม
ตกใจไม่เป็นไรค่ะมันเพราะว่าเขาจะกอดแน่
จ้าจ้าเลย
เอ๊ะเอ๊ะ
จับ
เอาอย่างนี้ค่ะมือตัวเอง
ช้าหน่อย ถึงด้วย
ขนาดไม่มีเพลงแล้วนี่
ช้าหน่อย
ถ้ามีเพลงจะขนาดไหนนี่น้องครีมอ่ะ
เอา
ฮะ หันหน้ามาทางนี้หน่อย
ฉลาดมากเลยอ่ะกว่าจะสอนได้นี่นานหรือเปล่า
ก็ฝึกเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆครับหมุนแล้วหมุน อ่ะหมุนอ่ะเชื่อหนึ่งตึงเชื่อหนึ่งตึงอ่ะเชื่อ
เยอะ
ช้าหน่อยเชื่อ
จ้ะที่ไม่รู้สามรอบเลย
ช้าด้วย หมุนสูงหมุนแล้วหมุน
แต่เป็น เขาลูก
หมุนแล้วหมุนหมุนด้วยหมุน
มีแล้วที่หาหนูขอบคุณมากค่ะ
หมุนด้วยหมุนด้วย
ติดตามช่องของหนูด้วยนะ
หมุนด้วย
น้อง
น้องครีมแฟมิลี่จ้ะน้องครีม
ช้าหน่อยแล้ว
น้อง
น้องครีม
มา
น้องครีมแฟมิลี่ก็เขียนให้อยากได้
อ้าวให้รางวัลน้องครีมก่อน
ได้รางวัลอีกเหรอ ได้ที่พิเศษอีกแล้ว อ้าว
ขอบคุณมากครับขอบคุณน้อยแล้วเข้มสวยๆทุกจ้าแล้ว
เออ
ทุกจ้าแล้วแต่หัวด้วยแต่หัวมาใส่ยันแต่หัวแล้ว แต่หัวด้วยขอบคุณค่ะ แต่หัวแล้ว
เอ๋
ค่ะ
เอาไปให้คุณแม่เด้อช่องหนูอ่ะ
เก็บ
เก็บให้คุณแม่นะคะ
เก็บมา
ไปโน่นทางโน้นทางโน้นทางโน้น
เก็บ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวยๆค่ะหน่อยแล้วสวัสดีค่ะ
น้องครีมให้หวยนะคะ น้องครีมให้หวย
น้องครีมแฟมิลี่จ้า
เก่งเก่งเก่ง
โอ้ย
อืม
ขอบพระคุณมาก